ครับเสร็จสิ้นภารกิจของเราแล้วครับ วันนี้ เราจะได้ทำความสะอาดนะครับ
อันนี้เนี่ยกินเมื่อตีน
เก็บกวาดเก็บ
กินเบิดเลยเนาะ
เอาจิ้มเขาไว้เนี่ย
มันจะเดียวไหวอยู่
ทำความสะอาดสถานที่เพิ่นนะครับเขามาใส่ สถานที่เพิ่นแล้ว เพิ่นว่าให้เราได้นะครับ อันไหนบ่เกี่ยวเราก็เก็บคือเก่านะครับนี่ครับเนี่ย เก็บขยะครับ โอ้ย เปลือกกุ้งผู้ใดวะเดี๋ยวพวกเขา นี่ขยะเขา นี่ก็ขยะเขา
เพื่อพื้นที่เก็บขยะ
อันนี้เดี๋ยวเจ้าลงน้ำบ่
เฮ้ยปลากินได้ด้วย
ปลากินได้
งั้น
สารลงกันเลย
เอาปลาใหม่ปลาว่าเบิดบ่
โอ้ยปลาอยู่
ครึ่งหนึ่ง
ยายกระดาษทิชชู่หน่อยยาย
จะไปกินไหน
ทั้งขยะน้ำทางข้างทาง
ยายก้มไม่ไหวแล้ว
ทางไหนจะมี
บอกว่าก็ต่อ
ยายก้มไม่ไหวจริง
เก็บกองครับปิดกองนะครับสำหรับวันนี้ครับ
จริงๆแล้วครับฝากน้ำแนกันแล้วกัน
ฝากไว้นะครับ
คือว่าที่ได้แต่ละสาก
ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ กว่าจะได้แต่ละฉากแต่ละตอน
นี่ดิ ป้าเหรอเด้นี่
ถือว่าผลงานของทีมงานนี่แหละครับ
เนี่ย
ซอยกันทีมงานมันสรุปปิงครับ
เก็บสายไหมเพื่อเอาไปน้ำหนึ่ง
อันนี้เขาใส่ยังนี่
สายไหมเด้อสายไหม
คนละไม้คนละมือจ้า
ไปน้ำถังขยะเรียบร้อย
กล้องเขาหนึ่งมาสามกล้องกินกล้องเดียว
คุณนะ
กินเบิดสกองแต่ว่าบ่เบิดตึกกอง
อิ่มหนำสำราญ
อย่างผู้ยิ้มเนาะ
สุขสนุกสนุกสนานเฮฮา ตามภาษาเฮาครับ
เนี่ยขนมปังก็เหลือนี่เอ้า
เอาบ่
โอ
โอ้อันนี้ตั้วนี้ของเซเว่นตัว
ของชีวิต นะเพื่อว่าเก็บเมื่อเบิดเนี่ย เอานี่เอาไปฝากแล้วน้ำนี่ให้เทียน
ไปกูเหรอเบส
เหรอ
กูทำไมเบส
ฝากแล้วน้ำ
ประหลาด
เนี่ย
กูเบส
เดี๋ยวแป๊บนึง เราเก็บภาพบรรยากาศในการทำความสะอาดก่อน นี่กระดงกระดาษนี่เขาเก็บตรงนี้นี่ นี่
เอาแม่เอาเก็บเบ็ดเลย
เก็บ เนาะ
อันนี้สายไผสายหยุดบอก
เดี๋ยวนะครับ
เว้ยมาอีกเด้โดนคนเดียวเจอกันหน้างานหมดแล้วเนี่ย
เรียนบ่ อีทีทักหาเด้อ
คุณนะเจอกันอีกเทียนึงครับคุณนะครับ
นี่ไงไปเองเราเอารถไป
24 มกรา เจอกันหนาหันครับ24 25ครับ เป็นไงน้อนี่เนาะ <laughs> เงียบเก็บพี่น้อง เงียบเก็บเรื่องนี้ในกระสังนะ เจ้าของฝากเอาไปฝากไม่เทียน
นี่แหละว่าตกปลามานี่ได้อย่าไปบอกเราว่าซื้อเด้อ
อย่าบอกเฮียงไหนหลายคน
ตกไปผู้ใดเพิ่นตกไปในตกไป
โอ้
บ่
อะ หมันบ่
อย่าไปว่าโตคนบ้า
ได้บ่รู้ได้อีกแล้วพุ่นน่ะ
หมัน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 
แม่นรถติดยังเดี๋ยวติดเถอะ
บ่เสือใน
ยังมาอีกเนาะ
ใช่ล่ะ
อันนี้
อีบ่นอ
โอ้ได้ดีกันแล้วนะ
โอ้สู่ห้องมะ
สู้อยู่บ่
ไหนเราไม่ไปทางไหนอ่ะ
ดึงแล้ว
หาว่าปลามันก็ดึงบ่ได้
แม่นบ่โอ้โหตัวไงวะ
โอ้ได้อีหยังเนาะบัดนี้เนาะเปิดเถอะอีกแล้วกูว่าโอ้ได้
โอ้ ย
จ็อกเกอร์
เทศบาลต้น
ดูเทศบาล
โอ้ย
เทศบาลเทศบาล
ไล่พุ่นเนาะ
สิ่งที่คุณเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณคิด นะครับ
แก้ว
แก้ว หมัน ในกระสังอีกอย่าง นอกกระสังอีกอย่างนะจ๊ะ
กดแนวไหนบ่
เอาใส่กระสังไปฝากไปเทียน
อุ้ยหายเอาอีก
กดแนวไหนล่ะจีกเลยได้บ่
ไม่กี่จริงดิค่อยๆตัว โอ้ทางหุ่นพลงเดี๋ยวหน้าแล้ว ลงน้ำหาปลา ถามว่าปลามาจากไสสิครับ นั่นเพิ่นยกยออยู่หันครับ เพิ่นยกยอก็ได้ซื้อนะเพิ่น <laughs> เอาเก็บมาโหลด
หาได้ที่ทางที่ว่าอยู่
อ๋อ FC ว่ะ
ปิดกล้องแล้ว เหลือชมอย่างเดียว
รอรับชมอย่างเดียว เพิ่นสิจอดเด้น
FC แมน FC เฮานี่แหละเที่ยวข่อยเปียง FC
เขานำจากคลิปมาเด้
นำจากคลิปมา นี่เด้อกีตาร์ก็ได้เบิดเด้อไปเลยเพิ่นก็ได้ เครื่องเล่นแล้ว
มาอันใด
ก็น้ำใหม่ก็น้ำมือ
ขาดเลยปะ
อ๋อ FC มาหา เพื่อนนำคลิปเขามา เพื่อนมาเล่นน้ำ แต่ว่าเขาเก็บของกลับแล้ว FC ล่ะ
โอกาสหน้าโอกาส
โอกาสหน้าพอกันไหมครับ
เหี้ยยกขยะ
เรียบร้อย
เสียบไปนี่
เสือไม่หยุดบ่ มีอยู่ยันนี่ โอ้คือสูเถอะวะ
เบ็ดมันคือสู่ตัวนี้
ขยะมั้ง
บอกว่าเบ็ดมันคือสู่ เบ็ดมันสู่จังซี่บ่แม่นเลย
เออมา
มาอยู่ มาอยู่
เดี๋ยวดึงมาโชว์ดู
เบ็ดมันสู่
เอาจากขาโลมาโชว์ดู
ป้าหยังก็ดู
ปลาดูด
นี่ อุ้ยสู่อีก
โอ้สวยดีว่ะคุณ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการ ติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม
นี่นะตัวมันสูง